นะครับผม <coughs> ตอนนี้เจอกับ revo นะครับคันนี้ revo คันนี้ยกมาสไลด์มานะครับซึ่งประวัติก็คือรถจอดไว้และสตาร์ทไม่ติดนะครับผมแล้วก็ผมมาดูก็มีการรื้อปั๊มมานะครับแล้วก็เอาปั๊มไปเช็คก็คือปั๊มไม่มีแรงดันนะครับผม ตรงปัญหาหลักก็คือว่าปั๊มไม่มีแรงดันผมก็เลยต้องเอาปั๊มไปเช็คนะครับไป test แล้วก็ซ่อมปั๊มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเอามาใส่เสร็จปุ๊บปั๊มน้ำมันมานะครับน้ำมันมาครับแต่ว่า ไฟสัญญาณหัวฉีดไม่เปิดนะครับผมตรงนี้เราก็มาดูที่ระบบสัญญาณระบบสัญญาณตัวนี้มันก็จะมี immo นะครับมีกล่องนะครับกล่องอาจจะล็อกกล่องอาจจะหลับกล่องอาจจะติด immo นะครับผมทีนี้เราก็เลยต้องเอาคอมมาเสียบจับดูนะครับตอนนี้เราใช้โปรแกรมของ Toyota Revo นะครับโดยตรงนะครับเข้ามาเสียบก็เข้าโปรแกรมในตัวกล่องนะครับผมเข้าโปรแกรมตัวกล่องเสร็จแล้วนะครับรหัสที่ออกมาประมาณ10กว่าตัวนะครับ10กว่าตัวก็มี ระบบรหัสล็อกกล่องขึ้นด้วยซึ่งอาจจะเป็นไปได้หนึ่งประเด็นนะครับผมที่กล่องไม่ปล่อยสัญญาณออกไปข้างนอกตอนนี้เราจูนเสร็จแล้วนะครับผมจูนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า มัน ใช้ได้ไหมนะครับ น้ำหก นะครับผมลองดูนะครับนี่จูนเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนนะครับปิด immo จูนกล่องใหม่เลยนะครับเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เลยนะครับ ลุ้นนะครับมาลุ้นนะครับเปิดสวิตช์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้โหติดครับติดแล้วใช้ได้ครับก็มีลูกเครื่องติดในตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับขอให้ติดก่อนนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับ Toyota Revo นะครับ ช่างโดยต้นสวิตบางกำลังไทยอีกนะครับผมโปรแกรมคอมมานเดลนะครับ Toyota Isuzu นะครับ Mitsubishi เรามีโปรแกรมแท้เจาะเข้ากล่องได้ เรามีทีมงานของเรานะครับผมมีปัญหาอะไรปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ กำลังโหลดโปรแกรมนะครับ revo โดยตรงเลย ตอนนี้ทำปั๊มมาแล้วนะครับน้ำมันดันแล้วน้ำมันดันแล้วตอนนี้น้ำมันดันแล้วตอนแรกน้ำมันไม่ดันแต่ตอนนี้น้ำมันดันแล้วแต่รถไม่ติดนะครับน้ำมันดันแล้วนะครับแต่รถไม่ติดก็เลยต้องมาหาสาเหตุตอนนี้เข้าระบบ ตอนนี้เป็นโปรแกรมของ Toyota Revo โดยตรงนะครับโปรแกรมนี้ซ่อมเฉพาะ Toyota นะเดี๋ยวมาดูกัน